สวัสดีครับผมพนมสายใยรักรถบ้านนะครับวันนี้พามาเที่ยวงานพระนครคีรีนะครับหรือว่าเขาวังเมืองเพชรนะครับบ้านเกิดผมเองนะครับเนี่ยมาดูแสงสีไฟนะครับอลังการเลย นี่นะ สวยงามครับไฟยามค่ำคืน
เออเด็กๆคงหิวมากอะวิ่งกัน หาอะไรกินกันก่อนครับเนี่ยมาชมแสงสีเสียง กันไปพลางๆก่อนครับ เดี๋ยววันนี้เราจะรอการจุดพลุนะครับ ก็เป็นหลายพันนัดเลยนะ ชมทิวทัศน์ไปเรื่อยๆครับนะ ฝากด้วยนะครับ เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดอะไรที่มีฮะอย่ากดไม่ชอบอย่างเดียวนะครับนะฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับพนมใส่ยรักรถบ้านนะครับ เริ่มมืดแล้วไฟเริ่มสวยแล้วครับ นะ มากินกล้วยปิ้งนะเขากล้วยปิ้งสูตรเพชรบุรีสูตรน้ำตาลโตนด หวานหอมมากครับ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมควายตัวละสิบแปดล้านนะฮะว่าแต่ตัวใหญ่ขนาดไหนในควายเผือกฮะตัวละสิบแปดล้านนะครับท่านผู้ชม โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยสวยงาม
หน้าเหมือนหนูเลย
นะครับเราจะพาขึ้นเขานะครับ เนี่ยกำลังเดินทางกันครับไปเลยครับโก้โก้ ครับน้องเนิร์ดตัวแสบครับไม่เหน็ดไม่เหนื่อย ไปฮะ
เลย <laughs> คุณโยมครับจากตรงนี้ที่คุณโยมเห็นเสียงที่อาตมาพูดหรือว่าลานวัดนี้ ถ้าคุณโยมอยากจะเดินถึงยอดเจดีย์แดง อาตมาขอบอก
น้องเนิร์ดรอพ่อด้วยเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วรอกันมั่งรอกันมั่งไม่รอกันเลยน้องเนิร์ด
เหนื่อยแล้วหอบแล้ว นู่น ริบๆไกลๆนู่น
ไปครับเดี๋ยวเราลงจากเขากันก่อน ไปหาของเล่นกันเนี่ยของเล่นเด็กๆเนี่ยดูครับยิงปู๊ขึ้นมาแล้วสูงมากเลย นะฮะ เอาตานี้เป็นตาของน้องเนิร์ดมั่งนะครับ ดูดิจะสูงแค่ไหน
ยิงเลย
เอานะครับคุณก็ปูดว้ายได้แค่นี้เอง
เฮ้ย
<laughs> นี่เรามารอชมพลุครับนี่ครับโอ้โห สวยงามมากนะฮะ เป็นงานประจำปี พระนครคีรีนะครั้งที่สามสิบเจ็ดนะครับจังหวัดเพชรบุรีหรือว่าเขาวังบ้านเรานี่แหละครับ เนี่ยสวยงามมากครับพลุนะ แสงสีเสียงตะการตาครับใครว่างก็เชิญแวะมาเที่ยวได้นะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับ สวัสดีครับ